จริงหรือไม่ที่เขาผลักดันคุณทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นการสร้าง branding ดูเรื่องวง เอ็ม วี ทุกอย่าง แต่สิ่งที่เขาต้องขอแลกคือคุณต้องนวดให้เขา
จริงๆก็บอกไม่ต้องขอแลกหรอก
มึงเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ คือถ้ามึงตอบว่าใช่เลยอ่ะ
อ่า
มันจะดูไม่เป็นไรเลยเว้ยมันจะดูแบบเออนวดเฮลแลนด์อ่ะแต่พอมึงนิ่งคิดอ่ะ
เออ อ่า
มันจะเหมือนแบบเอ๊ะพูดดีไหมนะเพราะว่าฉันก็นวดก้นให้เขาอะไรอย่างเงี้ย
คือมันมันมีเรื่องปัญญาอ่อนหนึ่งอย่าง คือเวลาแนทแบบเฮ้ยมึงกูมีเรื่องปรึกษาคือแนทจะมีปัญหาตลอดทั้งปีเว้ยแล้วแบบจะมาขอคำปรึกษาโค้ชโค้ชเหมือนเป็นเหมือนปรมาจารย์ของไอ้แนทเว้ยแบบเฮ้ยไอ้โค้ชกูมีเรื่องนึงอ่ะแบบกูมีแบบอยากทำอันนี้วง เอ็ม วี กูจะทำอย่างงี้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 ไอ้โค้ชหันมามองหน้ายิ้มเดี๋ยวกูจัดการให้นวดไหล่กูหน่อย
ถ้าตามความจริงเลยได้ได้ได้นะแต่มึงมาตรงนี้ก่อนขาซ้ายก่อนขอขาซ้าย นี่เลยคำนี้เลยสมมุติว่าถ้าเราไม่เก่งเรื่องสมองกูใช้กำลังก็ได้การนวดถ้ามา support เพื่อนกูก็ทำให้ไม่เป็นปัญหา
เถียงไหมจะ